น
มาบอกข่าวลูกหลานมื้อวันที่13 เมษายนให้เมื่อบ้าน
เออ
เมื่อ สงน้ำผู้เฒ่า
เออ
รดน้ำดำหัว
กันนั่นละตี กันมีหลายอันละอย่างเดียวคอยเอาพวงมาไล่กว่าหนาวสลี
เข้าท่า โอ้ยเอาโลดสะพวงมาลัยดอก
เอ้า ว่าเอาพวงมาไล่มึงเสียวพวงลีดติ จ้า
คนเดียวว่าเป็นมงคลเว้ย
จะเจอสั้นแล้วเอาสล
สปาใส่ของพวงมาลัยเขาแล้วค
ี คือหยังเอา
ือศาลพระภูมิ
มาขอเลขแน่ คอยสิบอก
จะมาหยังก่อเบ้าดีๆ
คอยมาหาลูกหาหลานมื้อนี้คอยมาโดยด่วนเอาสลี เป็นผู้ใหญ่บ้านมาสองมือแล้ว
มึงก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสองมือ
เออ
เว้ยมากรุงเทพพี่เพิ่นก็สิรู้จักเจ้าบ่ล่ะ
ไงบ่หูจักจังไหนตะหมามันก็หูจักข่อยตัว
แล้วคุยหลาย
บ่คุยแล้ว ข่อยย่างมาหันมือเศร้านี่เนาะ ข่อยย่างออกไปตลาดข่อยย่างกลับมาหมาชี้หาโตมันเห็นข่อยมันก็ตื่นเนาะมันว่ามันไผมันก็เหลียวมาคักคัก
ตื่นเลย
มาคักคักไงยอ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 งไปแล้ว
โอ
เดี๋ยวเอาเงินก่อนเด้อ
้
ขอบใจหลายๆ
แสดงว่าหมามันรู้จักซื้อเจ้า
หูจักหันแล้ว ข่อยเคยมาหากินอยู่พี่
เข้าท่าเว้ย โอ้มาหากินทำงานอยู่พี่
อยู่ลาดพร้าวพี่แล้ว
ลาดพร้าวแต่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวพุ่น
ต้องข่อยเป็นสาวพุ่นแล้ว ข่อยมาหากินเป็นกาเป็นกาอยู่รอดนี่ละ
โอ้ทำงานโรงงานต้องเป็นกะเศร้ากะแรง
มาแมน
กะหยังเอาเนี่ย
กะ
โอ้ย โอ้ยเว้ย
ข่อยว่าเจ้าเว้ากับลูกกับหลานกับพี่กับน้องศาสนา
เออข่อย
ว่าสิล่ำบ่ล่ำดอกสิเบรกเวลาไว้ให้เจ้า
พาลูกพาหลานเข้าไปพักผ่อนย้อนอารมณ์ไปนั่งตดจุบปูดปูดซะก่อนแม่นก
เอาสิโดนปะนั่นติ
โดนเติบอยู่สิเว้ากับลูกกับหลาน
โอ้โดนเติบอยู่โดนเติบอยู่อ่ะเว้าเว้า
สิบ่
เดมาหยังกูบักที่ปอบนี่ เงินมามีพ่อบาทนี่
มันไผล่ะ
ผัวข่อยนี่ละ
โอ้ สิแม่นนี่ดอกคนหูจักกันเนาะ
หูจักข่อยมาที่พระอาสลี
บอกลูกบอกหลานซะ
วันที่19 เมษาอาสลีข่อยมาบอกลูกบอกหลานกลับเมื่อบ้านไปใส่สีใส่เสียง
เรียกสว
เรียกสว แม่นบ่แม่นก
อย่านอนหลับทับสิทธิ์
กนันตีอีกประการหนึ่งขอบอกลูกบอกหลานอย่ากินเหล้าเมายาหลาย จื้อไว้คันกินแล้วมันเมา กินแล้วมัน
เมา มันก็เมาแล้วกินเหล้า
กนันละตีของแขวกันบัดเกิดเรื่องเกิดเล่าตีกันฆ่ากันอย่ากิน
ตีกันเนี่ยมันเป็นหยัง
มันเจ็บ จื้อไว้แนวมันบ่เจ็บผู้จักบ่
ให้หยังล่ะ โอ้ย
โดยเฉพาะผู้หญิงผู้ยิ่งอย่ากินเหล้า
ผู้ยิ่งกินเหล้าบ่ได้ติ
บ่เบียร์ก็บ่ให้กิน
ปาดเบียร์ก็บ่ให้กินเหล้าก็บ่ให้กิน มันเป็นหยังบาดเนี่ย
เป็น
โอ้
เดี๋ยวขันเอาเงินก้อนขันนะ
เอา
มาหาอันนี้ละ
เออ
จ้าโอ้ยมือสางหลังสางหลังที่ได้บ่เนาะจ้าจ้าจ้า
ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ย
เอาบานให้ฮักให้แพงกันพี่ๆน้องๆเฮา
ฮักกันแพงกันลูกหลานทั้งหลายก็ได้แม่นก
อืม อืม
เป็นหยัง
ในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่มาหาลูกหาหลานแล้วมาฮอดพี่เราคอยสิสู้ขวัญบาสี
อืม อืมสู้คนบาสี
สิสู้ขวัญ
ให้ลูกให้หลานผูกคอต่อแขน
เออ
พอได้เงินค่ารถกลับบ้าน
เออ
โอ้ยจะมาธุรกิจคักเนาะ
คันได้หลายนั่น
บ่ให้ค้ำให้คูณนำกันว่าจังสันแน่ไสละหมู่พวกเจ้าอยู่ไสละบานี่
เออเออเออ
กะจังหวะหมูพวกกันนั่นมา
หิมาเด้อบานี่
กระเท
เนี่ย
ยซ้ำน้อยหัวก็เป็นกระเทยใหม่ๆอีพ่อละบ่ทันใดคนเข้าใจนั่นคืออีแม่บ่มีเงินซื้อเกือบสนละก็ใส่คนจนใส่เกือบพี่แตะลักเสียยกช่องอีแม่รุ่นนี้เป่าหนามาพอได้ใส่จับจับ
<laughs> โอ้ยเพลงนี้ข้อยเคยได้ฟังอยู่หรอกห่วย ถอดเกิบไหมเพราะว่ามันควายสิทธิ์หยาออกจากตีน
ถอดแบบสมัยใหม่ค่ะ
โอ้ติ
จ้า
ข้อยคือบ่คันได้ยินเพลงนี้ดังจับจับจักเทื่อ
อ้าวบ่จับจับข่อยก็จับจับเพราะว่าข่อยมักจับจับ
<laughs> โอ้แปลกอันนี้ผู้ใหญ่บ้านแม่ยายยงเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่อันผู้มาผูกคอต่อแขนนี่ชื่อว่าจังได
ชื่อกระปุกลุก หรือสาวน้อยอ้อยควนค่ะ
มาจากบ้านไหนล่ะ
ปากโทษสังกล้าถามแท้
เอาก็วางสั้น
บ่หูจักคนดังนั่นแหละไปเจ็ดหัวบ้านย่านหัวเมียงคนหูจักเบิด
ที่
วายขี่รถรับระบบขอสอชัยภูมิมาหอดอย่า
ฮอดกรุงเทพจ้ะ
สถานีกรุงเทพเป็น
เออ
หมอชิด
เออ
โอ้ยจะแม่นยากน้ำเงินเนาะเอามา
เออ
จ้าขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
มาฮอดหมอชิดลงรถเลย
คนแลนใส่ข่อยวื่นวื่น
แล่นใส่ให้หยัง
แลนมาถามแลนมาทวงข่อยซะแล้ว
โอ้ยคนดังปันนี่เนาะออกจากอัลบั้มแล้วเขาก็ถามธรรมดาแหละ
เฮ้ย สองสามอัลบั้มแล้ว
เออเขาถามมาจังได
ยาดมบ่ค่ะยาดมบ่ค่ะ
โอ้ย
ปอบมึงเอ้ย
มาจากบ้านอยู่ชัยภูมิติ
แต่มาจากชัยภูมิแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะยายมาอยู่น้ำผัวลาดพร้าวแล้ว
ผัวอยู่ลาดพร้าวพี่บ่
จ้า
ผัวเฮ็ดงานหยัง
ผัวเฮ็ดงานในเทศบาลนี่แหละค่ะ
โอ้เป็นสท
บ่ค่ะ
เป็นสจ
ขับรถขนขยะ
ดีแล้วดีแล้วบ้านเมืองสะอาด ย้อนลูกย้อนหลาน
แม่นแล้วอาชีพสุจริต
คือนั่นมาแท้สนอก
เอาบ่นั้นมาจังไหนเนาะมันก็ยากมันก็นั่นเนาะคันว่ามามื้อนี้บ่แม่นธรรมดาเด้พ่อใหญ่
นี่ เป็นไง
มันสิเป็นจังไดก็ยากน้ำลูกน้ำผัวนี่แล้ว
น้อยๆซ้ำนี่ก็มีลูกมีผัว
เอา ก็ธรรมดา
บ่อายบ้านอายเมืองเพิ่นจี้ผู้ใดจังกล้าเอาเป็นลูกเป็นเมีย
อายเฮ็ดหยัง กกไม้ใหญ่บ่มีผี
อืม
สาวผู้ดีบ่มีสู่ธรณีสิอกแตก
อืม
เป็นผู้หญิงก็เปรียบเหมือนอาหารอยู่ในตู้
อืม
ถ้าไม่รีบมีคู่เดี๋ยวจะบูดหมดอายุ
<laughs> แจ๋วมากเลยยาย
ธรรมดาหรือ ก็ข่อยสิได้ผัวหลายคนมันเป็นจังซี่ดอก
เป็นไง
ยายเนี่ยสายตามันหวานซึ้ง
โอ้
สายตามีเสน่ห์
สายตาคม
สายตาคม สายตามีอำนาจ
โอ้โธ่
เด็กน้อยมึงดื้อๆมึนๆเนี่ยกับพวกลูกตั้งเบิ่งเนี่ยอยู่อิงติง
เด็กน้อยมันย้านสายตา
ย้านสายตา
สายตาพิฆาต
เพิ่นว่าจังซี่ตัวเฒ่า
ว่าไง
โอ้ ถ้าพ้อเสือเนี่ยนะ เพิ่นว่าให้จ้องตามันไว้
จ้องตาเสือ
มันสิเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้
บ่ยาย
แม่น
เป็นจังซั่นบ่
แต่ว่าต้องมีข้อแม้
ข้อแม้แบบไหน
อย่ากระพริบตา
กระพริบมันเป็นหยัง
มันสิคาบคอ ยายทดลองเบิ่งแล้ว
เออ เออ เออ
มื้อหนึ่งไปพ้อเสือ
พ้อเสือ
มันเป็นจังได
ยายก็จ้องตาเสือ
เออ
เสือก็จ้องตายาย
เออ
ต่างคนต่างจ้อง ในที่สุด เสือก็เฮ็ดหยังยายบ่ได้
โอ้ มันย้านสายตา
เออ
เสือบ่กล้าเฮ็ดหยังเลย
แม่น
เฮ็ดหยังยายบ่ได้เลย
แม่น
มันเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้
มันคากรง
ปอบเอ้ย เว้าจังซั่นก็เว้าเป็น
ถ้าไม่มีกรงจะอยู่ให้โง่แล้วก็
<laughs> แม่น แม่น แม่นยาย เออ
โดนมาอุบาทว์อุพาโล
ก็ละ ก็ละอุกใจนำเจ้า
ก็สิมาซ่าเนี่ยนะมันยาก
ยากหยังเงิน
พาหลานไปออกลูกก็ยังว่า
ไปออกลูก
โอ้ย ถ้าไว้ไปโรงพยาบาลคนหุ่มมาเบิ่งลืบสึก
หลานออกลูก
หลานมันออกลูก
เจ้าต้องได้เหลน
ได้เหลนนั่นแหละ แต่ว่าอัศจรรย์
เหลนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย หลานออกมาเนี่ยมันบ่มีหัว
ฮะ คนบ่มีหัว
คนบ่มีหัวน่ะแล้ว
ประหลาด มันตายบ่อยู่เนี่ย
บ่ตายอ่ะ
บ่มีหัว
เออ
มันเป็นหยังจะบ่มีหัว
มันมีแต่ไห้
อีห่ามึงเอ้ย เกิดมามันก็ไห้ตัวเด็กน้อย
โอ้
อยากมันมาเตรียมโรงพยาบาลเด้อ
ยาย เอ้ย อยู่โดนไปอยู่โดนมาเนี่ยแก่ขึ้นแก่ขึ้น ขอไหวล่ะครับผม โอ้ อย่าแสดงว่ายายเนี่ยฮักเด็กน้อย
ยายฮักเด็กน้อย คันธรรมดาเนี่ยบ่ได้ดอก ยายไปโรงเรียนรถเท่า
โอ้ วันธรรมดาเนี่ยต้องไปโรงเรียน
ไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นกีฬา
เออ กีฬานี่ อุ้ย มันก็ดีเนาะ
กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน เสียเหงื่อให้กีฬา ดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด
ถูกต้อง ให้ลูกหลานห่างไกลจากยาเสพติด หันมาเล่นกีฬา
แม่นแล้ว
กีฬานี่มีหลายประเภท ยายมักประเภทใดกีฬาเนี่ย
ยายมักเซปักตะกร้อ
เซปักตะกร้อ
จ้า
ยายมักตอนไหน
มักตอนมันตีลังกาเตะลูกปุ๊บ
เขาเอิ้นว่ามันใช้ความสามารถส่วนตัวเลย
มักตอนกระโดดตีลังกาปิ้น
ปิ้นปั๊บ ปิ้นปั๊บ
ปุ๊บ
เจ้าคือมักตอนนั้น
พอได้เบิ่งมันนะ
ตอนมันเตะปิดเลยเนี่ย
ปิ้นปุ๊บละมาบต้องแรง
<laughs> เออ ยายอยู่ชัยภูมินี่ อาหารนี่ยายมักประเภทใด
อาหารการกินยายมักหลายประเภท แต่ว่ามีมักพิเศษก็มี
อันไหน
มักอ่อมบักหอย
อ่อมบักหอย
มักอ่อมบักหอย
เอ๊ะ เป็นหยังจังมักอ่อมบักหอยวะ
มันจังได้จูบ ผัวยายจูบบ่แซ่บ ไปหาจูบบักหอยบ่แล้วมื้อแล้ว
โอ้ แสดงว่ายายผู้นี้ลาวมักจูบ
แม่น
เออ แล้วจังผลไม้
ประเภทผลไม้เนี่ยยายมักบักตะกบ
โอ้ย มักละมุด มังคุด ลำไย เงาะ โอ้ย หน่วยใหญ่สิตาย
มะเฟือง มะไฟ น้อยหน่า น้อยเหนอไม่ชอบ ชอบบักตะกบ
ยายคือมักบักตะกบ
มันจังบ่ได้ซื้อ
โอ้ ประหยัด
ประหยัด ผัวพาขี้ถี่